ต่อไปเป็นการจำกัดการใช้งานเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลนะคะ เมื่อมีการตั้งรหัสผู้เข้าใช้ และจำกัดการใช้งานของพนักงานสามารถทำได้โดยการเลือกจัดการระบบค่ะ เลือกความปลอดภัย จากนั้นเลือกกลุ่มผู้ใช้งาน โดยสามารถแก้ไขการเข้าถึงข้อมูลได้โดยการคลิกที่แก้ไขนะคะ เลือกกลุ่มที่ต้องการจะแก้ไขค่ะ จากนั้นเราจะมาทำการจำกัดการเข้าถึงโดยการเลือกที่ติ๊กถูกออกนะคะ จะมีช่องสามารถอ่านได้ สามารถเพิ่มได้ สามารถแก้ไขได้ สามารถลบได้ และสามารถพิมพ์ได้ค่ะ ให้เลือกรายการที่ต้องการนะคะ ถ้ารายการไหนไม่ต้องการ ให้คลิกเอาเครื่องหมายถูกออกนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกที่บันทึกค่ะ ก็เป็นการจำกัดข้อมูลเสร็จสิ้นแล้วนะคะ